กับผมที่เล็กเก
วันนี้เรามาทำกันอะไรกันดีครับตรงนี้นะเรามาทำอะไรกันที่นี่
แล้วทำหาตัวละคร Floppa นั่นเอง
โอ้ยมันอยู่ที่ไหนเราต้องไปที่ไหนเราต้องไปที่ไหนเราต้องไปที่ไหนเนี่ยมัน
ผมเห็นมาแต่ไกลเลยครับ
แล้วเราเริ่มกันเลยเราต้องไปที่ไหน
อยู่นู่น ผมเห็นมาแต่ไกลเลย
วิ่งเอ้ย
ผมเห็นมาแต่ไกลเลย
อันนี้มันพื้นที่อะไรเกินนึกว่าทะเลหมอก
ลีเดอร์บี
ฮัลโหล
นี่คือเจ้าบี
หนังสื
บี
อบีฟป้าเฮ้ย เราจะไปไหนเนี่ย
ลองเข้าไปในถ้ำเฮ้ย ถ้ำมันมีรูปแบบอ้าปากด้วย
เดี๋ยวไอ้
เหมือนถ้ำของเอสเลย
มันคือถ้ำเสือเอ๊ะมันคืออะไรเราต้องชนหรือเปล่าเราตรงนี้ เฮ้ยหวัดดีเราต้องขึ้นไปตรงไหนเนี่ย
ต้องสำรวจให้ทั่วเผื่อมี
เผื่อมีอะไร
อะไร
เฮ้ย
ลึกลับจริงๆ
เอ้ย
อะ
มันคืออะไรอะตัว N N ตัว N ตัว N นี่ไงตัวอักษร
N
N ฟป้า
ตัวอักษร N Floppa
โอเค
และมี G ด้วยนะ
มีเราต้องไปนะเดินไปเลย น้องทีนำเลยครับ
เห็นนู่นเลยครับ
ไป ไอ้นี่น้องที
ไม่
N อันที
อันนี้เก็บไปแล้วอันนี้มันเพื่อน
อ้าวเหรอเฮ้ยมันอยู่ตรงนี้ได้ยังไงไปอยู่ตรงนี้นี่เอง ใช่หรือเปล่า อยู่ตรงมุมเลย ฮัลโหล หวัดดี นี่จุจี มาดิน้องทีมาดิลูก เฮ้ยว่าไงเพื่อน เฮ้ยว่าไงเพื่อน
อันนี้มันลูกครับ
ดิไปดิน้องทีไปน้องทีเอา
ลูกเป็นตัว N นะ
น้องเป็นตัวเอ็นเหรอโอเคป๊าป๊าไม่เป็นตัวเอ็นหรอก
ลูกเป็น G ดีกว่า G G
มาเราจะไปไหนกันต่อโอ้ยดูสิต้นไม้สีแดง
G
เฮ้ย
ไอ้ไม่ใช่เพื่อน
น้องทีไปไหนนะรู้ไปไหน
ลูกอยู่เนี่ย
ลูกจะไปไหนนะขึ้นข้างบน มันอยู่ข้างบนใช่ไหมครับ
อยู่ข้างบนเปล่า เฮ้ยเจอสีนี่ เฮ้ยเจอสีน้ำเงินสีน้ำเงินอ่ะมันอยู่บนนี่
มันอยู่บนสุดไหม
อยู่ไม่ใช่มันอยู่บนสุดมันอยู่บนปากเลยครับ
เลย
เนี่ย อ๋อ
มันอยู่ข้างในปากเหรอครับ
เฮ้ย โอ้โห
เฮ้ยเพื่อนอย่าเพิ่งมาเอ้ยเราขึ้นทางไหนเราขึ้นทางนี้เออทาง
ไปทางนี้ขึ้นทางนี้ขึ้นทางนี้
นี้ขึ้นง่าย
อ้า
ป้าต้องเดิน
ไม่ใช่ เอาว่าต้องกดวิ่ง เราเคยวิ่งแล้ว
เดี๋ยววิ่งไปนี่เหรอ
วิ่งไปนี่ดีกว่า
อ้าว
<laughs> อันนี้ มันเดิน อาบัส
วิ่ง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 อ้าว
ลองโดนสีน้ำเงินสิครับ
โอ้อันนี้เราอยู่ที่ไหน
เราห้ามโดนอันนี้เด็ดขาด โอ๊ะ
ลูกเป็นตัวอะไร
โอ๊ะ ตัว G
เฮ้ยเราต้องกระโดดเราก็ต้อง
อาบาได้ตัว G ยังครับ
เฮ้ยเราต้อง
อาบาได้ตัว G ยังครับ
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
อ๋อแล้วนี่ตัวอะไรอ่ะ
เอ๊บชุบ
ตัวสีดำๆ
เฮ้บชุบ
อย่าบอกนะเป็น
เอ้ย
F อย่าบอก
มันยากขนาดนั้นเลยเหรอบางที
ไม่ครับก็แค่เดินมาเลย ไม่ต้องวิ่ง เอาจริงและ
เอ้ยใช่ ชุบ เอา
ลองวิ่งไปเลยไหมครับ
เอา
โอ้ย
วิ่งไม่ได้วิ่งไม่ได้มัน
ต้องกดเดินต้องกดเดิน เอาป๊าป๊าตรงไปเลยสิครับตรงนี่ไปเลย ป๊าป๊า
เอ้ยเล่นไม่ได้สักทีไปไม่ได้สักทีเอ้ยได้แล้ว
เดี๋ยวรอนึง
เฮ้ยจะ
โอเคและ
เฮ้ย
อีก โดดตามลูกมาเลยครับ
เฮ้ยจึ๊บเอา
แล้วลูกโดดให้ครับ
ไปเราต้องไป หรือว่าเราต้องเปลี่ยนเป็นตัวอักษรก่อนมันค่อยตัวเล็กๆดี
ตัวเล็กๆมันง่ายตัวเล็กๆมันยากครับ
เออเลยไปไป ไปไอ้เราต้องกลับมาที่เดิมอีกแล้ว คุณโวยอีกครั้งหนึ่งเย้
ป๊าป๊าครับอย่าพึ่งนะครับ
มาเลย มาดิตามป๊าป๊ามา
รอด้วยครับรอด้วยรอด้วย
มาแล้วมาแล้วฮีเรามีท่าเต้นหรือเปล่าเนี่ยเรามีท่าเต้นหรือเปล่า
มีครับ
ทอดก่อนเลย
อย่าพึ่งครับอย่าพึ่งรอก่อน
มาเลยมาเลยนี่
นี่
หวัดดีนี่
โอ้ห้ามโดนหนามเหรอเนี่ยอย่าบอกนะห้ามโดนหนาม
ป๊าป๊าว่าป๊าป๊าเป็นตัวไอตัวนี้ดีกว่า อีกตัวนี้
จะบี
โมฟ ไหนอยู่ไหนน้องที่อยู่ไหนมายัง
ลูกอยู่ตรงนี้
ไปแล้วเหรอ
ไปแล้วครับ นี่
เฮ้ยไปเร็วไปเร็ว
ห้ามโดนหนามนะครับ
ครับ
และห้ามโดนสีดำๆในนี้ด้วย ไป
เฮ้ยเฮ้ย
แล้วอย่าโดนหนามด้วยนะครับเฮ้ย ไปก่อนละกัน
ค่อยๆไปค่อยๆไปค่อยๆไป
โอ้นี่มันตรงนี้มันเล็กนะครับระวังด้วย
เฮ้ยค่อยๆไปอย่านะอย่า เฮ้ย มันบาดเสียว โดด โดดโอ้ยนี่ป๊าป๊าลืมไปว่ามันอยู่ตรงนี้ ฮัลโหล เราเจอตัว F
ใช่ครับลองเป็น F หรือ
เราเจอ F
C
เราจะ F ฟป้า
เฮ้ย
เราจะไปในต่อเราต้องออกไปเลยใช่ไหม
โอ้เป็นท่าทางที่เยอะมาก F เนี่ย
ออกมาแล้วออกมาแล้วเฮ้ยเฮ้ย
ลูกเป็น F
หวัดดี หวัดดีฉันนายบีเฮ้ย นั่นมันรถแดง
แต่เจ้า F มันเป็นคนชั่วนะครับ
ปิ๊กปิ๊ก
กุ้ยกุ้ยกุ้ยว้าว
ไปเมื่อกี้ก็ลืมกดวิ่งเอาช้าๆเลย เฮ้ยจุ๊บ ลูกจะไปไหนนะ
เลยกี่ตัวแล้วอะ
เราต้องไปไหนต่อเฮ้ยเราต้องเหลือเรา
โอ้ยเราเหลือ2ตัว
ไหน
ก็คือ
มันอยู่ตรงไหน
อันนี้คำใบ้เอาว่าอะไรอะครับ
เดี๋ยวป๊าป๊าดูให้แป๊บหนึ่งฮะตัวนี้เหรอนะตัวนี้เหรอเดี๋ยวป๊าดูให้
ตัวนี้
คำใบ้ บนหลังคา
บนหลังคา <laughs> เป็นคำใบ้ที่ช่วยมาก
โอ้
เป็นคำใบ้ที่ช่วยได้ดีมากเลย
มันอยู่หลังคาไหนล่ะเราต้องไปดูทุกหลังคาไหมลูก
ป๊าป๊าครับกดวิ่งสิครับ
นี่ก็วิ่งแล้วนี่ไง
อ๋อ
ไป
ไปไปไป ลูกเป็น F แต่ F ท่าทางเยอะนะครับ
เลิกแค่
บนหลังคานี่เปล่า
มันต้องขึ้นทางไหน
จะขึ้นทางไหนก็ไม่รู้ครับ
หรือต้องเข้าในบ้านก่อน ในบ้านมีอะไรบ้าง
ป๊าป๊าครับ
เฮ้ยนี่ไงขึ้นบนบ้านนี่ไงมันมีเครื่องขึ้นบนบ้าน ใช่ไหม เฮ้ย
ไม่ใช่
มันต้องขึ้นยังไงหรือว่าเรา นี่ไง
โอ้ยแม่ครับ ป๊าป๊าครับอย่าพึ่งนะครับป๊าป๊า
เฮ้ยใครอยู่ข้างบน
เฮ้ยรอก่อนครับ
<laughs> เราต้องทำยังไงเราถึงจะขึ้นไปข้างบนนี้ได้เราต้องเหยียบขึ้นบนขึ้นไป
ป๊าป๊าครับ ป๊าป๊าครับลูกได้ตัวนี้แล้วนะครับ
ครับผม อยู่ตรงไหน
อยู่ตรงบ้าน
ก็นี่ไง เราต้องขึ้นไปยังไงเนี่ย
บ้าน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 ที่แสนสนุก มากเลย
ไหนน้องทีอยู่ไหน
อยู่บนนี้ อยู่ตรงนี้
อยู่ชั้นล่างเหรอไหนน้องทีอยู่ไหน
เนี่ย
ไหนเรา
เราจะขึ้นไปไงอ๋อต้องอย่าบอกนะต้องโดดทีวีนั่นไง
นั่นไงจริงๆด้วย
ความเทพของเรา
<laughs> ไปเฮ้ยว่าไงมันชื่อตัวอะไรเมื่อกี้ลืมอ่านเลยอะ
<laughs> ป๊าป๊าครับ
เราต้อง ลงไปข้างล่างแล้วล่ะ
คิดว่าไม่อ่านแล้วกันครับ
ไป เราต้องไปข้างล่างเลย
โอ้ ยติดติดติดป๊าป๊า
เราต้องไปต่อที่ไหนกันดี
ลูกได้ตัวนั้นแล้ว ลูกได้ตัวนั้นแล้วอยู่ตรงบ้านสีน้ำเงิน
ตอนนี้ไม่เห็นชื่อลูกเลยลูกอยู่ไหนเนี่ย
ลูกเป็น F เนี่ยยืนอยู่ตรงนี้เนี่ยตรงกบ
ลูกลงไปข้างล่างเลยใช่ไหม
ครับลงไปข้างล่างแล้วครับนี่ลูกอยู่นี่ครับทางเดินเหรอ
นี่กำลังไปรอฉันด้วยไปต่อเฮ้ยมันคือบ้านสีฟ้า
มันอยู่ด้านหลังเลยครับ
บ้านสีฟ้า
ไม่เนียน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 
ไม่เนียนเลยเจอแล้ว นี่ ฮัลโหลคุณบัต
และ คนนี้ อันนี้คำใบ้อยู่บนหลังคาเหรอครับ
คำใบ้ตัวไหน
คำใบ้ตัวนี้ครับ
คำใบ้นี้เหรอเดี๋ยวบ้านดูก่อน
ครับ
นี่ใช่ไหมครับ มีคำบนหลังคา
ครับ อยู่บนหลังคาบนหลังคา
อย่าบนหลังคาไหนหลังคานี้หรือเปล่าหรือหลังคานู้นเฮ้ยยังไงใช่เพื่อนขึ้นไปเอาเมื่อกี้เนี่ยหรือว่า
เปล่า นั่นไงจริงด้วยอยู่บนนั้นอยู่บนนี้บนนี้ นี่มีกล่องอยู่กล่อง
นี่ก็
เย้
แอบฉันได้หรือ เอ้าทำไมขึ้นไม่ได้ที จะต้องเดินใช่ไหม
ใช่ต้องเดินนะครับ
นี่ ฮัลโหลสวัสดี
หาครบแล้วหาตรงนี้ครบแล้วไปหาที่อื่นปะครับ
เพื่อน
ไปฮาโลวีน แมป
ตัวอักษร
ครับ
เราตอนนี้เราหาครบเจอแล้วใช่ไหม
ครับหาครบโอ๊ยป๊าป๊าเหลือ
เอา
stickman
ทิงแมนอยู่ไหนอ่ะ
stickman อยู่บนต้นไม้ต้นใบตรงนั้น ดูนะครับดูนะครับ
ครับ
ลูกเซียนมาก นี่ไงลูกเห็นเต็มตา
ไหนไปเอา
เห็นไหมครับ
ครับผม
ยึบโอ้ ต้องกดวิ่งซะด้วย เฮ้ยพยายาม
กด
ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำตาย
<laughs> ไม่ใช่ ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น ไม่ใช่แล้ว
เฮ้ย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 เกือบได้แล้ว เย้
โอ้เขาชื่อว่าอะไรคุณไม้ปาเก้ โอเคตอนนี้เราก็คราวดาเราได้ครบกันแล้วนะครับ สำหรับ move โอเค เฮ้ย เหลืออะไรอ่ะเดี๋ยวตัวหนึ่งเหรอ
มินเนี่ยนก็คืออยู่บนรถ
ดูรถอยู่ไหนไป ไปทางไหนต้องไปทางไหน เพิ่งจะไปเดินไปเดินไปทางไหน
รถตรงเนี้ยครับ
ไป รถนี่เหรอ
หรือรถไหนก็ได้ครับ
รถไหนก็ได้ได้ไง เดี๋ยวดูน้องบอกป้าบอกป้าวิ่งรู้ว่ารถคันนี้หรือเปล่า
ต้องหาไปเรื่อยๆครับ
แต่มันอยู่มันบอกเขาบอกว่าอยู่บนรถหรือว่าอะไร แต่ป้าดูคำใบ้ก่อนตัวไหนนะตัวไหนมีนั่นตัวไหน
มินเนี่ยนตรงนี้
มีนี่เหรอ รถสีแดง
รถสีแดงรถสีแดงรถสีแดง
รถสีแดงก็รถคันนี้ใช่ไหมสีแดงเฮ้ยรถด้านหลัง
มันยังมีอีกครับ รถสีแดงมันมี
มีกี่คันรถสีแดง
สอง
โอ้นู่นไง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 เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ววิ่ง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  <coughs> ใช่ไหม ต้องคันนี้แน่ๆเลยเฮ้ยจับเน่มินเนียน แล้วเราได้ครบแล้วนะมินเนี่ยนนี่ใช่ไหม
มา map ฮาโลวีนเลยครับ
โอเคครับโอเคครับอันนี้คือ map อะไรนะลูกตัวอักษร
ใช่
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเมิร์ฟตัวก่อนมีตัวอะไรบ้างนะที่เราได้ไปเมื่อกี้มีตัวอะไรบ้าง ตัว B
ตัว B
B นี่มินเนี่ยนมินเนี่ยน Floppa G เนี่ยบัต Floppa ตัวอักษร N นี่เพื่อนเราได้ว่าอะไร
บลู
โอเคแล้วก็ไม้ปาเก้ มาส Floppa แล้วก็ ตัว F นะตอนนี้เราก็
หาครบแล้ว
หาครบแล้วอย่าเฮา เอาละครับตามล่าหาตัวอักษรกัน นะครับเดี๋ยวก็มาพบกันใหม่ใช่ไหมครับน้องที ใช่ไหมครับ
ครับ
ครับผม นะครับวันนี้ก็ ลูกชายนะครับสอนเล่นนะครับผม สอนเล่นกี่เกมแล้วครับ
สอนเล่นมันเกมทั้งหมด
ใช่แล้วเกมทั้งหมดเมื่อกี้เราเล่นไปกี่ map ครับผม
สอง map
2 map แล้วนะครับเดี๋ยวเราก็ map ต่อไปนะครับสำหรับ map ต่อไปเราก็ จะมาอีกในคลิปต่อไปนะครับอย่าลืมก็อย่าลืมฝากกดเลยนะ กดไลค์ แล้วก็
กด Subscribe
Subscribe โอเค สำหรับคลิปนี้นะครับบ๊ายบาย